เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลกำลังระบาดนะครับ เราจะดูยังไงและใช้ยาอะไรดี โย่เก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล จริงๆนะครับ ก็จะมีแปลงรีวิวนั่นแหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบ้านผมฝนตกนะ หลังจากฉีดไปปุ๊บตอนเย็นฝนตกตอนกลางคืนเนี่ยไปดูตอนเช้า มันหายไปกับน้ำเลยไม่มีตัวอย่างให้ดู แต่ว่าก็มีลูกค้าเขาถ่ายรูปมาให้ดูประมาณนี้เลยนี่โฆษณาก่อนเลยนะครับ ว่ามันตายแต่ว่าไอ้ที่ไปถ่ายจริงนี่คือ มันลอยไปกับน้ำเพราะฝนตกทุกวันเลยนะครับ แล้วก็เลยไม่มีแปลงไหนที่แบบ ลอยตายให้เห็นหรือไปถ่ายวิดีโอให้เห็นดังนั้นเดี๋ยวหาให้ดูเดี๋ยวหาให้เจอเดี๋ยวรอก่อนนะครับ วันนี้นะครับใครที่มีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลส่วนใหญ่จะลงได้ตั้งแต่ข้าวเล็กจนข้าวเล้งเต็งโดยเฉพาะข้าวกำลังจะเกี่ยวนี่แหละ มันชอบมากๆ แล้วเราจะดูยังไงเบื้องต้นเลยใครจะเห็นเป็นลักษณะเป็นสีออกเป็นหย่อมๆสีแดงๆนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันก็จะลามแดงไปเยอะแล้วก็กลายเป็นหลุมๆทำให้รวงที่ออกมา แห้งและกรอบแล้วก็ตายไปทันทีไม่ได้ข้าวนะครับ อันตรายมากๆแค่ 3 วันเท่านั้นไม่ได้นานไปกว่านั้น ทีนี้ยาที่ผมจะแนะนำ2 ตัวหลักๆนะครับ ตัวที่ผมแนะนำเยอะที่สุดหรือขายเยอะที่สุดก็คือไพมิโยซิน ตัวนี้ออกฤทธิ์ฆ่าตัวอ่อนตัวแก่แล้วก็คุ้มไข่นะครับ หมายความว่าไงหมายว่าฉีดตัวนี้ตัวเดียวจริง ๆ ก็ได้แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ โดยที่ใช้อัตราส่วนที่ผมแนะนำอย่าง100 กรัมเนี่ยผมแนะนำอยู่ที่ 4 ไร่ ส่วนตัวนี้ 500 กรัมผมก็แนะนำอยู่ที่ 20 ไร่ กรณีที่หลายคนไม่สบายใจ เพราะว่ายาตัวเดียวมันกลัวมันจะอ่อนไป เพราะว่ามันเยอะจริง ๆ เราก็สามารถใช้ไอโซโบคาบตัวนี้บวกกับตัวเมื่อกี้ได้ไอโซโบคาบนี้ขนาด 1 กิโลฉีดได้ประมาณ 15 ถึง 20 ไร่นะครับ ก็ สามารถใช้คู่นี้ได้นะครับ นี่เห็นไหม ฉีดได้เลยนะครับอ๋อที่สำคัญเพลี้ยกระโดดเป็นแมลงที่บินได้ฤทธิ์ยาพวกนี้นะครับ 7 วันนะครับ อย่างน้อยๆ คือ 5-7 วันไปดูใหม่มันบินได้ ถ้าเรายังเห็นเกาะอยู่ เราก็ต้องฉีดอีกรอบจนกว่าเราจะได้เกี่ยว อย่าชะล่าใจฉีดแล้วปล่อยไว้ 15 วันบางทีเนี่ย อาจจะอันตรายนะครับ ก็เอาแบบเผื่อไว้ 5-7 วันไปดูที อันนี้เป็นการเตือนกัน เพราะว่าหลายคน <coughs> ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าชะล่าใจนะครับ ก็ เละกินแล้วแห้งตายเลย 3 วันนะครับ ก็ให้ไปดูใหม่ไม่ใช่ฉีดแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ช่วงระบาดเขาไม่ใช่แมลงที่ แบบระบาดฉีดปุ๊บหายปั๊บนะครับเขาเป็นแมลงที่อพยพได้ อพยพได้ก็คือบินมาหาเราได้เสมอ ไข่ที่ออกมาเนี่ย หลังจากตัวแม่เนี่ยที่อพยพมาเนี่ยออกมาเยอะมากๆนะครับ ไม่ได้ว่า เราฉีดแล้วจะปล่อยเลย เพราะว่ามันบินได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เก่งรุ่งเรืองการเกษตรด้วย สวัสดีครับ